It's really good.
ดูดีอ่ะ อุ้ยน่ากินอ่ะ
Yeah,
You must be so hungry.
หลับกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้จินกับเรนนี่ก็เปิดเทอมแล้วนะคะ แล้วก็ย้ายไปโรงเรียนใหม่แล้วด้วย รู้สึกว่าเด็กทั้งคู่ปรับตัวได้ดี แล้วก็มีวินัยมากขึ้น ช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นตอนเช้า ทำให้ตุ๊กว่าเหนื่อยน้อยลงเยอะเลย ตุ๊กเลยคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้รางวัลเขา โดยการที่ตุ๊กจะจัด chicken party ให้เขานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนจินเขามาบ้านด้วย ก็เลยว่าจะมีปาร์ตี้เล็กน้อยๆให้เขาหน่อย แล้วก็ให้พี่เหว่งด้วย เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยพี่เหว่งทำงานหนักมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ
อะไรนะ
It's so messy.
รีบจัดเลยพิมพ์มาแล้ว กำลังจะบอกว่าใกล้ถึงแล้วให้บอกก่อนนะติ๊งหน่องแล้วจินรีบจัดโต๊ะนะ นี่พี่พิมพ์มาแล้วนะ
ถ้าใครติดตามแต่ต้นจะเห็นว่าเขาสนิทกันตั้งแต่เล็กๆเลย หลายคนอาจจะเห็นเพื่อนจริงคนนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเขามาบ้านเราบ่อย
สวัสดีค่ะพี่ขอถ่ายด้วย
Because the battery's dead.
นะขอถ่ายได้ ไหม
Can you be in the camera?
Yeah, I think.
ก็วันนี้อยากจะบอกว่าด้วยความที่เพื่อนก็มาบ้าน แม่ก็สวย ไม่เกี่ยว เพื่อนมาบ้านแม่ก็รู้สึกสวยอารมณ์ดีนะคะ วันนี้เราก็เลยจัด Chicken Party ให้เขาค่ะ เป็นรางวัลให้เด็กทุกคน ที่ทำให้ผู้ใหญ่อย่างเราเหนื่อยน้อยลง นานๆทีเราจะรู้สึกว่าเราเป็นแม่งานอะ
แม่งานเออ เพราะปกติจะแบบทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ปกติจะทำด้วยกัน เมนูหลักเราจะเป็น snack จาก Sun Valley นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 แบบนะคะ ก็คือ
Chicken Stick ไก่แท่งชุบแป้งทอด ไก่ป๊อปรสดั้งเดิม chunky bite มีทั้งหมด 3 แบบ 3 สไตล์
I'm hungry now.
นี่ไงแม่กำลังจะทอดไก่
มันสะดวกจริงนะสำหรับคุณแม่ที่เร่งรีบอะไม่ต้องเตรียมอะไรเลย นอกจากน้ำมัน แล้วถ้าใครไม่อยากใช้น้ำมันนะคะ ก็สามารถใส่หม้อทอดได้ เด็กบ้านเราชอบกินไก่ พวกนี้ก็จะเป็นเมนูที่ฮิตในบ้านจะลงแล้วนะ
Mommy, what's that yummy smell?
อย่ามี smell อะไรล่ะ
ยังไม่ทันทอดเลย yummy smell
The sound sounds really...
อ๋อแม่ ทอดง่ายมากนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แค่ออกมาจากตู้เย็นก็ทอดได้เลยอ่ะ ไม่ต้องรอให้ละลายด้วย
Chicken Stick ไก่แท่งชุบแป้งทอด อร่อยมากทำจากเนื้อไก่ ลืมเฟรนช์ฟรายไปเลย เอามาหยิบจิ้มก็ง่าย เด็กๆชอบ
อุ้ยน่ากินอ่ะ มันไม่อมน้ำมัน เดี๋ยวเรามาต่อด้วยไก่ป๊อปรสดั้งเดิมกันค่ะ
โอ้ น่ากินไหมโอ้
Chicken Pop เนื้อไก่บดเน้นๆ เด็กๆทานง่าย รสชาติกลมกล่อม อร่อยเวอร์ ชิ้นพอดีคำ กรอบแบบไม่อมน้ำมัน
น่ากินนะ อันนี้เป็น chunky bite นะคะ พี่เหว่งน่าจะชอบอันนี้มากที่สุดนี่น่ากินอ่ะปวดตั้งแต่ยังไม่ทอดเลยอ่ะ
Chunky Bite ไก่ไม่มีกระดูก อร่อยยกระดับอารมณ์ เขาทำจากเนื้อไก่เน้นๆ กรอบอร่อย เหมาะกับคนที่ชอบเคี้ยวหรือชอบปาร์ตี้
เสร็จแล้วเรนนี่ เรนนี่ can you go and get daddy? Go and get daddy, the food is ready. ไปกินกันเถอะ
โอ้ น่ากินไหมโอ้
Very fried.
มาเอาน้ำสำหรับทุกคน
ก็กรอกมาตั้งแต่ข้างบนบอกว่าพ่อลงมาได้แล้ว เขาหิวข้าวแล้วโอ้โห
ไงล่ะคะ
นี่มันร้านมาเนี่ย
น่ากินไหม
ดีไหมคะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ
สลัดอยู่ อร่อยจริงแบรนด์
อันนี้คืออันไหน
อันนี้ chicken stick ใช่
อ๋อมันมาแบบนี้เลย ไก่แท่ง Sun Valley ไหนปาร์ตี้หนูอ่ะ อ้าวแต่อยู่3ที่เองปาร์ตี้ อ๋อปาร์ตี้ของเด็กๆเหรอไม่มีเราเหรอดูดิ
เอ้ยเรากิน
นี่ปาร์ตี้เด็กของจริงเลยน้ำก็มี3
เอาเตรียมจานของแต่ละคนแล้วก็ช้อนส้อมนะ
น้ำก็มี 3 แก้วไม่มีผู้ใหญ่เลย
จานช้อนส้อมไปเตรียมมา
I'm sorry.
นี่ยอดคุณแม่เลยนะครับต้องชมเขาหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เขายุ่งมากนะเขาเยอะต้องดูแลเด็กๆเขาชมว่าเด็กๆเนี่ยช่วงนี้แบบวินัยดีขึ้นเยอะมาก
Yeah, well.
You must be so hungry.
เขาหิว ดู
Hey, the water, the water, the water,
เขาหิวลงขาแล้วเขาบอก
water.
หิวลงค่ะ
เขาเดินไม่ได้เขาไม่สามารถเดินได้แล้ว
มาเตรียมกินกันเตรียมกินกัน
โอ้เรนนี่อ้อมโอ้เรนนี่หมดแรงแล้วไงเมื่อกี้ให้กินไอ้นี่ไปอันนึงดู พิมพ์กับจีนสามารถตักสลัดแล้วก็เดี๋ยวหยิบไก่ได้เลย อันนี้เป็น chicken stick จะเป็นไก่แบบแท่งทอดกรอบ
The best ป่ะ
Oh. Ow.
มันอร่อยไหม
So crunchy. It's really, really good. I like chicken and I like it even better with the stick.
ถ้าเกิดคนดูซื้อไปกินต้องบอกเขาว่ามันอร่อยยังไงเนี่ยน้อง
A lot.
แค่นี้เหรอ
It's really good. You can go buy it yourself. That feels good.
อร่อยว่ะ
อันที่พี่เหว่งกินก็คือ chunky bite นะคะ เป็นไก่ไม่มีกระดูกให้รางวัลกับคนที่ทำงานหนัก
เป็นความอร่อยแบบปล่อยจอยเคี้ยวเพลินสบายท้องไปลองได้นี่คือจิ้มซอสเผ็ด
ทำไมเรนนี่อุดหู
อ๋อเวลาเขาอุดหูอ่ะเขาจะได้ยินเสียงเคี้ยวที่ดังขึ้น
อันนี้คือ chicken pop นะคะ อืมอร่อย
ที่แม่กินไปเมื่อกี้เราจะเห็นว่าชิ้นเนี่ยกำลังพอดีคำแม่เนี่ยเคี้ยวเพลินเนี่ยดังนั้นเคี้ยวไม่หยุดเลย <laughs> อันนี้จริงๆก็เป็นรางวัลสำหรับแม่ได้นะเพราะว่าแม่จัดปาร์ตี้ไก่ทอดให้ลูกรวมไปถึงพรีมแล้วก็ครอบครัวด้วย
It's Happy Mother's Day.
จิน มีความสุขวันแม่อยู่เลย <laughs> ถือว่าวันนี้แม่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเตรียมทุกอย่างถึงเวลาจะน้อยของจะไม่ค่อยมีไก่ Sun Valley อยู่ในตู้เย็นก็สามารถทำได้แบบนี้นะครับไม่ทำไมเสียงพี่นุ่มจังเลยวะเนี่ย
That's good. It's good.
เสียงพ่อนุ่มไหม นุ่มไหมพิมพ์ เสียงลุงเหว่งกับเนื้อไก่อะไรนุ่มกว่า
ไก่
เสียงผมว่านุ่มแล้วไก่เนื้อในมันยังนุ่มกว่านี่พูดถึงความกรอบอร่อยของ Sun Valley เลยนะครับใครที่อยากลองทานแบบบ้านเราสามารถหาซื้อได้ง่ายๆนะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือว่าซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ให้ Sun Valley เป็นรางวัลของทุกคนในครอบครัวอร่อยเล่นใหญ่ควรมีติดบ้านไปนะครับ
สแน็คเล่นใหญ่จาก Sun Valley
<laughs> จาก Sun Valley
จังมาเลย
เมื่อกี้เขาพยายามจะพูดว่าสแน็คเล่นใหญ่จาก Sun Valley สแน็คว้าวอร่อยเวอร์แต่เมื่อกี้พูดไปได้แค่สแน็คเล่นใหญ่ <laughs> เล่นใหญ่ <laughs> ทุกคนตบมือให้แม่หน่อยแม่ทำได้ดีมาก โอ้ยหัวเราะมงลงเป็นนางงาม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณนะครับที่รังสรรค์ปาร์ตี้ไก่ทอดให้เรานะครับอร่อยมากครับ